ไอ้สาวว่าโลกอีเสไซ ด่าผัวแล้วสาวเว้ย อย่าแต่ไอ้มันนักแรงมึงไม่โยน ไม่ใจก็ไอ้ด่าเดี๋ยวเราโดกผัว ไรก็ไม่ด่าเดี๋ยวผัวป้อมแต่แล้วลูก นู่นู่แหล่นู่ตะนู่ ก้อยมวดปลื้มนู่ รอยอ่ะอ๋อ ปานุยได้มากแรงว่างนี่ป้อมลงปักเดียวแล้วนู่ไปแร่ตะนู่ อย่าแต่ดันกันแรงกับพวกหรอก เดี๋ยวพวกอีป้อมซะถึงมึงกำลังทองกำลังพุงอยู่พอดีกัน กับมึงไปหักโอ้มันมากแรงโลกมันนี่ออกมาโดโดโดนี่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  เตะอยู่ในพุงมึงนี่โลกนี่เบอร์ตาเป็นผู้ชายนี่โลกนี่ตาเป็นผู้ชาย เบอร์ ไอ้ร้อย กูแรงไม่ตกกูเลย แล้วอาตีแรง นี่ถ้าเป็นอยู่ในพุงมึงนี่โลกเนี่ยก็เรียกว่าปลาร้าจะโอรส เขาเรียกว่าปลาร้าจะโอรส แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ปลาร้าจะกีดาปลาร้าจะตีดา ปิดกูมั่งเลย แล้วถึงมึงในต่อไปนี่โลกต่อไปนี่มึงไม่ใจคนธรรมดาแล้วมึงมันจะเป็นปลาลาชานีปลาลาจีนี ช่วยกูมั่งเลย เรื่องนี้ต่อไปมันเป็นปลาลาจีนีนี่ปลาลาจีนีนี่ก็ปลาลาข้าปลาลาชาไอ้ยะ ก้อยเล่ระมังนั่งหัวเจ้าจะอย่าเทศดับจะจี้มันนี่จะเจ้งเลยอันอ๋อ แล้วกูว่าว่างมากูนั่งอยู่วงแกงนู้ ซึ่งตอนนั้นต่อไปจำไว้กันนะไม่ใจคนธรรมดาเหรอวะ อีเป็นพี่เหรอกูไม่ใจ ตอนนั้นต่อไปไม่ใช่คนธรรมดาต้นนี่คือปลาราชโตตา โอ้กูนี่ปลาราชโตตา แล้วถึงมึงอ่ะปลาราชตัวใหญ่มันไปหนังซะไป แล้วมันเปิดที่เราก็ดิจะ ก่อนอื่นพ่อโสและแม่ศรีครับ ผมทรงศยาขอทำความสวัสดีไม่ต้องลูกว่าใจ เธอเป็นตึงนอกเนื้อเชื่อกระทัดพอเป็นแก่ท่ามันจนคนธรรมดา เธออย่าหลอดซักถ้านันดอนก้องเธอมาไหว้พ่อเลยลูกพ่อสมควรจะไหว้เธอพ่อครับไม่ได้แบบนั้นครับพ่อครับไม่ได้เด็ดขาดครับ พ่อคือพ่อตาของผมพ่อคือพ่อของเรไรพ่อของเรไรก็คือพ่อของผม พ่อไม่ใช่คนธรรมดาครับพ่อครับพ่อคือพระราชโตตา ที่ผมจะต้องกราบไหว้พ่อ โอ้ปนันลาวใช่ครับพ่อครับขอทำความสวัสดีพ่อสูและแม่ศรีครับ หวัดดีโลกกว่าใจตรงทุยยาหวัดดีโลกกว่าใจตรงทุยยา จอย ร้อยกูแต่กูได้ลูกเขย ลูกเขยกูเป็น ลูกเขยนี่ อันนี้ลูกเขยกูเป็นพระ เขาเรียกพระอะไรแล้ววะ พระราชโอรสเจ้าฟ้าชาย อันนี้ได้เป็นเจ้าฟ้าชายแล้วกูแต่ใหญ่เอาตา พี่น้องตังคลองขุดแล้วกูแต่ใหญ่เอาตา แล้วกูเดินโก้ไปตัวตังคลองขุด ตังคลองขุด แต่ก็ไม่ได้ยุบหรือก็ดิกดิกก็จะกูตีตายนะกูอะ ก่อนอื่นลูกขอทำความสวัสดีพ่อโสและแม่ศรีก่อนนะจ๊ะ หวัดดีลูกเอ้ย เลไล หวัดดีลูกเอ้ย เลไล เกณฑ์มึงดีลูกเอ้ย เลไล จัดได้ผัวรวย ได้ผัวรวย นี่แต่แรกมึงเห็นไหมลูกเอ้ย มึงเห็นไหมแต่แรกนู่น อาจารย์ยุ้ย ช้างสารมาจีบก็ไม่ใช่แม่หม้ายแต่แรก เห็นไหม นายกโชติมาจีบก็ไม่ใช่แม่หม้ายแต่แรก เห็นไหม เห็นไหม กูบ่มไว้จนได้ของกูนู่นแหละ บ่มลูกสาว
อ๋อ อย่างนั้น อาบใต้ห้นปอนเนี่ยผม วันนี้ฉันไม่สบายใจเลย ไม่ซื้อเรียกป้านักร้องมาร้องเพลง ใครอ่ะ คนนี้ผมม่อนตุ่มก้องผม อยู่ในแผงประจำ มาแล้ว ตอนนี้มาตอนนี้ก่อน มา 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 เป็นหนังให้ได้ใจนะ ทำไมคืนนี้หยวกยาวไม่สั้น อ๋อ อย่างนั้น ตับนั่นคืนก่อนหยวกกาติด คืนนี้หยวกยาวก็เติบแต่ปลุยปักไม่กันอยู่ ได้มาจากไหนไม่รู้ ได้มาจากไหน ทุกรถยนต์มา อ๋อ แสดงว่าใหญ่ใกล้ตัด ใครใหญ่ใกล้ตัดนู่นอย่างละ มาแล้วนักร้องคนนี้กูมันตุ่มของคนเดิม มานี่มา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เร็วๆ นะ ฝนแล้งแล้ว มาเร็ว นั่นยังอยู่โลกเหมือนเดิมกันแล้ว ไหวกลัวไหวไหมเดี๋ยวนะ ตักใต้กันเพลงนิดนะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆ ท่านนะ อุ้ย ทำไม ขอโทษพี่เป้าตดออกไมค์แล้ว ทำไม พอดีเป็นรัดดวงอยู่ก็กินแกงงัวเข้าไปเมื่อตอนค่ำ โอ้ นั่นใช่ ตอนนี้เวลาพี่เป้าเข้าห้องน้ำไม่กล้าเปิดไฟแล้ว ทำไม เมาเลือด Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me.
กราบขอบคุณในเสียงปรบมือนะฮะที่มอบให้กับพี่เป้าสายัณห์สัญญา นะคืนนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาร่วมนะฮะไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อเขียนนะฮะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจงไปสู่สุคตินะฮะ คืนนี้ครับสายัณห์สัญญาฝากไว้สักหนึ่งผลงานเพลงครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ อ้าวทำไมสายัณห์รีบกลับ พอดีตอนนี้ <laughs> ลุงเบิร์นโทรแล้ว ทำไมพอดีไม่ได้พาวัวกินน้ำที เดี๋ยวพาวัวกินน้ำก่อนแล้วค่อยกลับมานะ มันหลกห้อง ทำไมรีบกลับ เนี่ยได้ยันเลี้ยงวัวจนลุงเบิ้ลหนูเร็วกันแล้ว อยากได้รู้ นี่ฉันถูกเลื่อนวันแต่งงานแล้ว พี่ปราบไปสืบดูนะว่าทำไมเขาจะต้องเลื่อนวันแต่งงานของฉันด้วย นั่นได้จ้ะน้องรัชโรนะ จ้ะ โน่นจัดหน่อยจ้อย ก็ทำไมเบี้ยเล่นตังเปิ้ลอยู่ตัง10 บาท ลูกตังเล่น10 บาทปบเนี่ย นั่นว่าลูกตัง10ว่าจะล่ามตาลายนะ ออกกลับมาห้องนี้เธอต้อง กดมอนกัง กลับมาห้องนี้เธอต้องนอนกอดหมอนข้าง นี่น้องนางมาคิดไปอย่างใจงา จำต้องรอพระภูมิกลับวังไพรจะตั้งนิยายลูกขุนพล เมื่อตอนหน้ามนเตรอใจ และตั้งนิยายลูกขุนพล เมื่อหน้ามนเตรอใจ
โอ้เจ้าของกัดมาเลย มาถึงว้าว กูราไม่อะวะ อีตุบกับไม้ป้ายถึงกูต่ำตายว้า ใช่ตอนกูยังเป็นเลยจะโรมันกลัวเลย แล้วเจิดยังหล่อเลี่ยมอยู่วันแหละ นี่ตัดสินใจมันลงเอากัดเซ็ตเอาใส่ในเรือใส่เรือเซ็ต ขึ้นพาไปบ้าน ไปบ้านไปถึงแคว้นวัวโตแคว้นก้อยแคว้นกูแล้วเด็กไปแล้วเต็มหมดแล้ว ทิมเครื่องก็ทำให้มันวะใช่ชายเมียทิมเครื่องที่แกงกูเนี่ย พอดีคนแก่มาคน พอมาถึงแกไอ้ไรแล้ว โอ้แรงนักเหลาปีนี้ว่าโรราน้ำขึ้นเลยโอ้ โรราน้ำเหรอ แต่ผม หัวดอยก่อนหายเด็กไม่ใจนานทีนู้ กี่เดือนได้เดือนก้อนนี่ เดือนก้อนโอ้พอกันแม่กันไปรำโนราของบ้านเราเข้าโรงครูต้องรำตั้งปี แต่พอมึงหมดตายแล้วมึงโรงเรียนจันจี้นู้ ฮะ ผมตายแล้วมึงโรงเรียนจันจี้จะมารำโนราคือเรา แม่งกอยากจริงงกนักวิชาการกว่าว่า มันบ้าครัน ให้เราเข้าไปในเมืองนี้ได้ไหม ไปไม่ได้บอกว่าไปไม่ได้มันอันตรายเพราะข้างในมียักษ์ หากเข้าไปแม่งามปักงักไปพบยักษ์แล้วมันอันตราย น้องสาวคนดีพบยักษ์ตอนนี้น้องสาวต้องตาย ชีวาชีวาต้องไหวโอ้ชีวาชีวาต้องไหวแล้วน้องสาวต้องตายหากน้องไปพบยักษ์ละน้อง ว้า ไอ้ตัวนี้ใจกระใจเย็นเอาเดือเหลา พาไปอยู่กับเขาเที่ยแหละ ที่จะเข้าไปในเมืองนี้ไม่ให้เข้า ทำไมไม่ให้เข้า ยังแต่นุ่งจีน <laughs> แม่เข้ากูควันเลยใช่ควันโบกกูควันรักเบิ้ล ไอ้คนนี้จะได้ใจกว่าป้าเนี่ยควันกู กูควันไอ้กูเนียนกูควันรักเบิ้ลเนาะแต่กูควันรอยกูข้อจ้ามตีนี่เอา ตามึงเก่งจริงเอา อย่าร้องลูกอย่าร้องก้อยควันยักษ์แล้ว ไม่เราไปกล้องเขาจอย ลอกแดกหยำร้องนี่ ควันยักษ์ตายเลยยักษ์ตาย แกกูควันทิพตีผมโตกันจ้ามตีตั้งงง บอกแล้วว่ากูไม่ปลื้อบอกแล้วว่ากูไม่ปลื้อควันไงเก็ดมือกาไม่ปลื้อจีว่าจีว่าแล้วกูไม่มันเลยเออจีว่ากูไม่มันเลยใจมึงควันต่อเลยกูไม่ตายไม่ตายตะนอง ตะกาเจ้ามือว้า มาเพื่อเดือนกาไม่ตาย ไอ้บุญแก้วมึงไปหาซีจุ่มมากวนไป กรงนกเก้าก็ได้ไม้เทียบลูกชิ้นก็ได้ไป ตกลง